สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ sisaket Channel นะครับ ตอนนี้ ผมอยู่บนเส้นทางถนนสาย วังหินศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าเมืองศรีสะเกษแล้วนะครับ ถนนเส้นขุขันธ์ศรีสะเกษหรือว่าวังหินศรีสะเกษนั่นเองนะครับ ข้างหน้าก็มองเห็นแล้วครับสัญลักษณ์คิงอะไรครับเนี่ยคิงวัสดุนะครับหรือยังไงเนี่ย ผมจะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ นี่ครับคิงวัสดุนะครับข้างหน้าแล้วก็มีปั๊มปตทนะครับสองปั๊มเลยนะครับ ปั๊มข้างหน้าเป็นปั๊มน้ำมันปตทปั๊มถัดไปเป็น LPG นะครับเป็นปั๊ม ก๊าซเอา LPG ของปตทนะครับ มี3เลยนะครับฝั่งทางซ้ายมือก็มีนะครับ ศรีสะเกษก็ เจริญไม่น้อยหน้าจังหวัดใดๆเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ถ้าเข้าไปในเมืองนะครับตรงเข้าไปข้างในเลยเนี่ยจะไป เราตรงเข้าไปตรงนี้ จะเข้าไปใจกลางเมืองศรีสะเกษไปยังถนนขุขันธ์ได้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมจะไม่เข้าเมืองนะครับขวามือสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวผมจะไปเลี่ยงเมืองนะครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่าถ้าเข้าเมืองแล้วรถติดนะครับคุณผู้ชมผมไปเลี่ยงเมืองดีกว่านะครับ เลี่ยงเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับถนนเส้นนี้ก็คือจะไป เขาเรียกพืชสวนนะครับคุณผู้ชมครับไปหม่อนไหมหรือว่าไป พืชสวนได้นะครับคุณผู้ชมครับเส้นนี้นะครับ เป็นถนนที่ตัดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นเลี่ยงเมืองที่ขยายมาใหม่นะครับ ขยายมาเป็น4เลนนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเส้นพืชสวนนะครับสมัยก่อนเป็นแค่2เลนแบบสวนกันนะครับ ตอนนี้ขยายถนนสวยงามเลยครับ4เลนนะครับวิ่ง ง่ายสบายเลยนะครับคล่องปรือเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี่ยงเมืองไปที่ ทะลุที่พืชสวนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ sisaket Channel นะครับพาทุกท่านขี่รถ ชมวิวนะครับถนนเลี่ยงเมืองนะครับถนนเส้น แยกขุขันธ์นะครับแยกเขาเรียกว่าแยกอะไรแยกโรงไอติมนะครับ จากตรงแยกโรงไอติมนะครับเพื่อที่จะไป พืชสวนนะครับคุณผู้ชมครับก็ขับ กินลมชมวิวไปนะครับเนื่องจากคันหน้าก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็จะขับ กินลมชมวิวไปก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ข้างหน้าเขาก็กินลมชมวิวนะครับ เราก็จะขับกินลมชมวิวเช่นกันนะครับเย็นๆแบบนี้ เดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะไปเจอสี่แยกนะครับสี่แยกมอรามคำแหงนะครับที่ เป็นถนนตัดใหม่เข้าเมืองเช่นกันนะครับจาก วิทยาลัยเทคนิคออกมายัง มหาวิทยาลัยรามคำแหงศรีสะเกษนะครับ โรงเรียนราชประชาสงเคราะห์นะครับทางด้านซ้ายมือเรานะครับ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นลำห้วยนะครับลำห้วยตรงนี้ลำห้วยขยูงนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นลำห้วยนะครับลำห้วยขนาดใหญ่นะครับ ขออภัยนะครับห้วยสำราญนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับลำห้วยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าห้วยสำราญนะครับไม่ใช่ห้วยขยุงนะครับขออภัยครับ จำผิดนะครับ ข้ามลำห้วยมาแล้วนะครับห้วยสำราญของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองเส้นนี้วิ่งคล่องเลยครับคุณผู้ชมครับ4เลนนะครับ4เลนสวนกันนะครับ แอดมินง่วงนอนแล้วนะครับตอนนี้ศรีสะเกษ Channel นะครับง่วงแล้วครับคุณผู้ชมครับ ผมขับรถมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ มาถึงศรีสะเกษแล้วครับตอนนี้ ข้างหน้าก็เป็นแยกไฟแดงนะครับ5 โมงจะ6 โมงนะครับ ผมขับรถออกจากกรุงเทพมหานครนะครับมาเรื่อยๆนะครับวิ่ง80 90 100ก็มีนะครับ ผมมาจากกรุงเทพมหานคร ออกจากกรุงเทพก็7 โมงเช้านะครับมาถึงนี่ก็6 โมงเย็นนะครับนับดูกี่ชั่วโมงครับ นานเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็จะไป ม.รามคำแหงนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับไปม.รามคำแหง แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็คือเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้เข้าเมือง ตรงไปก็จะไป แยกพืชสวนนะครับเลี้ยวซ้ายไปม.รามคำแหงได้ไปอำเภอ อุทุมพรพิสัยได้นะครับคุณผู้ชมเลี้ยวขวาก็เข้าเมืองศรีสะเกษตรงไปก็แยกพืชสวนหรือไป อุทุมพรพิสัยก็ได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ถึงศรีสะเกษแล้วนะครับผมมาจากกรุงเทพมหานครนะครับถึงศรีสะเกษแล้วนะครับตอนนี้ครับ ข้างหน้านะครับข้างหน้าคุณผู้ชมนะครับจะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ สมัยก่อนนะครับตรงนี้ยังไม่ได้ขยายถนน ตรงทางรถไฟก็ต้องเป็นไม้กั้นเป็นแบบ เขาเรียกอะไรครับไม้กั้นลงนะครับหรือว่าเข็นก่อนนะครับสมัยก่อนก็เข็นนะครับทีนี้ก็เป็น ไปมาก็เป็นไม้กั้นลงนะครับไม้กั้นแล้วก็สร้างสะพานนะครับคุณผู้ชม นี่ครับสะพานข้ามทางรถไฟของจังหวัดศรีสะเกษนะครับตรง ถนนเลี่ยงเมืองนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ข้างหน้าก็จะเป็น แยกพืชสวนแล้วครับเลี้ยวขวาเข้าเมืองศรีสะเกษเลี้ยวซ้ายไปอุทุมพรพิสัยหรือว่าราษีไศลได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจาก sisaket channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ